แถลงข่าวการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพเก็บสะสมคะแนนค่ะ เวลาสิบสี่นาฬิกาวันที่
ขออนุญาต เรียนท่าน
สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องหัวหินชั้น
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วน
สองโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า
Time to Minister.
นายพลกิจพวงไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน ประธานงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพสะสมคะแนน The Thai Parliamentary Member Association หัวหิน Club Thailand Ranking Circuit สองพันยี่สิบสาม มีนายศิลพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พลตำรวจตรีดิษทัศน์ภูริประโชค เลขาธิการสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาส รองผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ดอกเตอร์รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่าขึ้นแถลงข่าว มีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วม การจัดการแข่งขันสนุกเกอร์สะสมคะแนนอาชีพของประเทศไทย จัดโดยสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ได้ร่วมจัดการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์อาชีพเก็บสะสมคะแนนรายการที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ที่อยู่ในแผนการพัฒนากีฬาแห่งชาติ ภายใต้นโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่และพัฒนากีฬาสนุกเกอร์ให้ครอบคลุมทั่วทุกภาค รวมทั้งส่งเสริมให้คนไทยหันมาเล่นกีฬาสนุกเกอร์มากยิ่งขึ้น และมุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนากีฬาสนุกเกอร์ให้เป็นสู่เส้นทางอาชีพ จัดแข่งขันระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดการแข่งขันสนุกเกอร์ วันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการถ่ายทอดสดทางช่อง ทู และ ทู โฟร์ ยู และวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ และปิดการแข่งขันสนุกเกอร์ มีการถ่ายทอดสดทางช่อง ทู และ ทู โฟร์ ยู อีกด้วย